ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย เซียนหวยพารวย จะพาพี่น้องมาสรุปครับผม แนวทางเนาะครับเนาะ ของลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้ครับผมมีอยู่ทั้งหมด 17 หรือ 18 ครับพ่อแต้ม
18
18 อาจารย์ดังครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วมากดติดตามกันเอาไว้ครับพี่น้อง จะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ การสรุปแนวทางครับ มีให้พี่น้องครับผม ทุกมื้อครับผม ก่อนหวยออกครับพี่น้อง ในมื้อที่หวยออกกันเลยครับผมครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผม ตัวเด่นเนาะครับเนาะ วินใส่กันกะเข้า 19 ครับพี่น้องครับ กะดีใจนำเนาะครับเนาะ กับพี่น้องผู้โชคผู้หมานครับ ซึ่งเพิ่งมีงวดเดียวครับพี่น้อง ที่มีตัวเด่นหลายตัวเนาะครับเนาะครับ นอกนั้นกะบ่เกินสองตัวครับ สำหรับงวดนี้เข้ามาแล้วครับ ไปติดตามเบิ่งครับผม ครับ บ่าวแหลมกับพ่อแต้มคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องก็รอแคปหน้าจอแนวทางเอาไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาให้แคปหน้าจอตรงนี้
ครับ เอา พ่อแต้มเริ่มจากของอันนั่นนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปดอก สุดใจพารวยนะครับ เพราะว่ามันหลายนะครับ เสียมาสรุปเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขวิ่งบ่หลุดเด้อของสุดใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขจับคู่มีหลุดงวดที่ผ่านมา ครับ งวดนี้บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 3 6 กับ 3 ครับ เอา ส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้น 16 36 พี่น้อง เอา ตัวบ่เน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อ เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สุดใจพารวยเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับ ของอาจารย์เซียนนาดี พ่อแต้มก็บ่ได้ลงคลิปนะครับ เอามาสรุปเอา ครับ งวดนี้บนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด 7 ตัวเดียว 7 ตัวเดียว ครับ เอา ส่วนจับคู่นะพี่น้องเด้อ ฟันที่ 76 67 นะครับ เอา ตัวรองอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ 712 779 77 นะพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งพี่น้อง เด่น 2 กับ 7 2 กับ 7 ดูคะแนนพี่น้อง ส่วนจับคู่เลยพี่น้องนะ ล่าง 26 46 เน้น 26 บน 97 67 พี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม เอา พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม เร็วจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันหลายอาจารย์ อาจารย์กำแพงเพชร บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 8 3 กับ 8 เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 9 พี่น้อง 1 กับ 9 เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ๊ฝนนครปฐมพี่น้อง เจ๊ฝนนครปฐมบนล่างวิ่งรูด 6 กับ 1 6 กับ 1 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ เจ๊เพิ่นเน้นให้นะ ที่พ่อแต้มระบายสีไว้ 68 69 18 19 19 ออกแล้ว มาอยู่บ่พี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เจ๊ฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 578 พี่น้อง ปู่ 578 งวดที่ผ่านมากับเขาแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 พี่น้อง 1 กับ 2 เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลกันเป่า 22 66 00 นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 578 เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 8 กับ 9 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับ ตัวเน้นก็เฉียวๆ นะพี่น้อง ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง อาจารย์เซียนคนริมทางบ่ต้องถามดอกเลขวิ่งพี่น้อง บ่หนี 8 หนี 9 เล่า <laughs> แต่ว่าก็มาอีหลี <laughs> งวดที่ผ่านมาบ่คือบ่มี 91 เนาะ เอาบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 8 กับ 9 ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เก้าชุดทั้งตัวกันนำพี่น้อง หลัก 7 ถ้ามาเก่านะครับเด้อ 70 71 72 ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม อันนี้คือน้องใหม่บ่น้องใหม่นะพ่อแต้มเคยเอามาลงอยู่แตะกอนเพิ่นให้มาตลอดนะเซียนชัยวานนะครับ บนล่างวิ่งรูด1กับ2นะพี่น้อง1กับ2เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นที่15กับ17เด้อพี่น้องเด้อ16มักก็เอานำนะครับเพิ่นเน้นที่1กันเบิ้ลกับ1122พี่น้องเซียนชัยวาน ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ครับปู07บนล่างวิ่งรูด5กับ4 5กับ4
สดเลย
หาเลข 4เลขหาไปเห็นเซียนปาตัน บ่าวแหลมเอาพี่น้อง ที่จริงแล้วปูเพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อแต้มเน้นให้ตามเลขวิ่งนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ครับปูโคราชงวดที่ผ่านมา19เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อปูโคราชงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูด9กับ0 9กับ0ครับเอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มก็เน้นให้งวดก่อนเน้นบ่เน้นตามเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนตัวบ่เน้นเอาเด้อ14 15 16นี่ <laughs> ปูเพิ่นบ่ได้เน้นให้พ่อแต้มเป็นคนเน้นนะครับเน้นตามเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับคอยปังๆอีกงวดนี้เข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม มาแล้ว พี่น้องงวดที่ผ่านมาวิ่ง1ตัวเดียวเด้อของ บ่าวแหลมพารวยหรือว่าเซียนปาตาดนี่พี่น้อง งวดนี้วิ่ง6ตัวเดียวเอา6ตัวเดียว6ตัวเดียวบัดนี้เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น61นะพี่น้องเด้อเน้นๆ แต่ว่าตัวบนเน้นเฮามาเข้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ11 17 76นะครับ เลข3ตัวก็ตามนี่นะพี่น้อง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม แต่มาขอบคุณเราอยู่น้ำกันนี่พี่น้องบ่าวแหลมอยู่น้ำกันนี่แหละ <laughs> ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางเลขวิ่งกับบ่ใครหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ4กับ5 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 42 51 เอาตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ หนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายงวดนี้ บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 พี่น้อง 6 กับ 7 ครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เทื่อเป่าอีกเด้อ งวดวันศุกร์นี่ 11 22 33 เป็นพี่น้อง ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับผม ไปต่อครับผม พ่อแหล่ พ่อแหล่นี่ก็เข้าเด้อ งวดที่ผ่านมา 91 เข้าตัวกลับพี่น้อง ครับ งวดนี้บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 6 3 กับ 6 3 กับ 6 พี่น้อง พี่น้อง <laughs> เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น 67 68 เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ติด 1 กับ 61 ก็มีพี่น้อง เอามักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะครับ แคปหน้าจอครับผม พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากัน 19 เข้าตรงๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวัง ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 0 กับ 4 0 กับ 4 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ปู่เน้นที่ 04 เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาบ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เข้าตัวบ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ มักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 พี่น้อง 5 กับ 6 5 กับ 6 เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ พ่อแต้มเน้นให้ 62 63 61 ก็มี 51 ก็มีนะพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง งวดที่ผ่านมามาเข้าตัวกันนะพี่น้องเด้อ เบิ้ล 66 ครับ งวดนี้พ่อแต้มให้ 11 22 เนาะครับเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พ่อแต้มพาไปนับคะแนนตัวเลขนำกันบัดนี้ ว่าอาจารย์ใดมาหน่อยมาหลายเนาะครับ โอ้ ตัวใดมาหน่อยมาหลาย ครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ เอาแล้วเนาะ
ครับผม นี่เลขพ่อแต้มเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้
ครับ บาดนี้นับเลยพี่น้อง เอาพ่อแต้มสินับก่อน 0 มี 2 คะแนนนะพี่น้องเด้อ 1 มี 4 คะแนน 2 มี 3 คะแนน 3 มี 3 คะแนน 4 มี 3 คะแนน 5 มี 3 คะแนน 6 มี 6 คะแนนพี่น้อง 7 มี 3 คะแนน 8 มี 3 คะแนน 9 มี 4 คะแนน ฉะนั้นแล้ว เด่นสุดพี่น้อง 6 ตัวเดียว รองนะพี่น้องเด้อ รอง 4 คะแนน 1 9 4 คะแนนนะครับ สามหางบาดนี้พี่น้อง สามตัววันสามหาง
สุดยอดเลย
ครับ
นี่แหละ
เด่น 6 ตัวเดียวพี่น้อง คะแนนหลายกว่าหมู่ ตัวรองนี่ก็ว่าบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ รองก็มาได้คือกันเด้อ
ครับ
เอา 61 69 นี่ละพี่น้อง
น้อยๆ คู่น้อยๆ หางครับพี่น้อง
ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เด่น 6 ตัวเดียว
61 69
ครับ
19
คอยปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าส่วนตัวที่คะแนนหน่อยก็มาได้คือกันนะครับ เพราะว่างวดนี้มันสูสีกันหลาย 3 3 3 คะแนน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  ครับ มี 4 คะแนนกับมี 1 นี่แหละครับ 1 กับ 9 ส่วน 6 นี่ก็ 6 คะแนน เด่นกว่าหมู่ เอา ขอให้ปังๆ นะพี่น้องเนาะ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มขอให้ทุกคนโชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับพ่อแต้มอีกครับ เอา สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม
ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่ติดตามรับชมกันอยู่นะพี่น้องครับ อย่าลืมครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ ครับ สำหรับครับผมสรุปแนวทางมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เด่น 6 ครับผม ครับ ตัวเด่นที่บ่าวแหลมครับผม เล็งมาแต่แรกเลยพี่น้องครับ ถือว่าครับมาครับพี่น้องครับ ซึ่งครับ มื้อนี้เนาะพี่น้อง สำหรับครับผมตัวที่พี่น้องครับ ท่านใดที่บ่ทันมีเลขในใจครับผม พี่น้องระวัง 61 67 เนาะครับเนาะ ครับ 67 76 ถ้าจับ 4 ตัวก็ 66 ครับผม 61 67 ครับผม ครับพี่น้องมีเสียงเพลงเสียงลำมาแล้วต้องครับผม อ่ะ แคปหน้าจอตัวนี้เอาไว้ครับผมพี่น้องครับ แคปหน้าจอครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมครับ ขออนุญาตยุติลงไว้แต่เพียงส่ำนี้ เอาไว้พบพ้อกับบ่าวแหลมใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม